สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการพับกลีบบานบุรีนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ ฉีกใบตองกว้างสองนิ้วนะครับ แล้วตัดให้ได้ความยาวสี่นิ้วครับ จากนั้นครับ พับริมด้านบนลงมานะครับ ในสัดส่วนสามส่วนสี่นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจับริมใบตองด้านในฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วดึงลงมาในแนวตรงแบบนี้นะครับ แล้วพับริมใบตองฝั่งซ้ายมือเข้ามาหนึ่งครั้งครับ จับริมใบตองด้านในฝั่งขวามือนะครับ แล้วพับลงมาในแนวตรงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพับริมฝั่งซ้ายมือเข้ามาหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ดันกลีบกระพุ้งนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กลีบบานบุรีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ